เคยได้ยินไหมครับว่าเรามักจะรอเวลา แต่เวลาไม่เคยรอใคร โดยเฉพาะกับการที่รอเวลาที่จะทำความรู้จักกับพระเจ้า หลายคนบอกว่าไว้อายุเยอะๆก่อน แล้วจะเชื่อพระเจ้า หรือรอให้เจอพระเจ้าตัวเป็นๆก่อน ถึงจะทำความรู้จักกับพระองค์ สิ่งนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ใหม่ครับ เคยเกิดขึ้นบ่อยครั้งกับหลายๆคน มีผู้ชายคนหนึ่งเขาไม่เคยคิดว่าเขาจะเชื่อพระเจ้า แต่วันหนึ่งเขาโดนยิงและกระสุนฝังใน เขารู้ว่าเขาจะต้องตาย แต่เขาอธิษฐานขอที่จะมีชีวิตอยู่ เขาจะได้รับโอกาสนั้นหรือไม่ ไปชมเรื่องจริงเรื่องนี้ด้วยกันครับ
กว่าครึ่งชีวิตของคุณสังวาลอัญโย เขาแสวงหาธรรมและความจริงของชีวิต เพราะถูกปลูกฝังในเรื่องของธรรมะตั้งแต่เยาว์วัย จนกลายเป็นผู้หนึ่งที่เคร่งครัดในหลักธรรมทางศาสนา
เกือบทุกที่ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าไม้ที่เขาว่า มีผีมีสางหรือมีอะไรสิ่งที่มหัศจรรย์ตรงไหนที่เขาว่ามีดีมีสัตว์ป่าดุร้ายอะไรเราก็ต้องเข้าไป แต่ว่าไปก็ คือหาสิ่งที่ท้าทายบ้าง เพราะว่าถ้ามีสิ่งท้าทายแล้วเราก็จะสามารถจะความคิดจะไม่ฟุ้งซ่าน
เมื่อคุณสังวาลกลับออกมาใช้ชีวิตในโลกภายนอกอีกครั้ง เขารู้สึกว่าตัวเองได้หลุดออกมาจากกรอบ เพราะโลกภายนอกสำหรับเขามันช่างกว้างใหญ่และน่าค้นหา เขาจึงเริ่มต้นใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป
เที่ยวเต็มที่เที่ยวที่ไหนที่อยากจะไป ที่ไหนที่ไม่เคยเห็นเราก็ไปครับแล้วก็ ไปหาเงินหาทองก็หวังว่าจะมาช่วยครอบครัวแต่พอได้มาแล้วกลับไม่ใช่กลับไปเที่ยวหมด
พอเงินหมด เขาก็หันไปชกมวยเลี้ยงตัวเอง แรกๆก็ได้ค่าตัวเพียง 150 บาท พอมีชื่อเสียงค่าตัวก็สูงขึ้นจนถึงหลักหมื่น เขาเที่ยวจนหนำใจและเริ่มเบื่อกับการใช้ชีวิต จึงคิดหันหน้าเข้าหาทางธรรมอีกครั้ง แต่ด้วยหน้าที่ของชายไทย เขาต้องมารับใช้ชาติด้วยการเป็นทหาร หลังจากปลดประจำการ เขาก็ตามผู้บังคับบัญชามาทำงานที่เชียงใหม่ ทำให้เขาได้รู้จักกับอาจารย์วีรพลประวัง ซึ่งขณะนั้นเป็นผู้นำของคริสตจักรเมืองเชียงใหม่
ผมพักอยู่บ้านเดียวกันก็เลย มีโอกาสได้ไป ร่วมนมัสการทุกอาทิตย์ แต่ความเชื่อตอนนั้นก็ ยังไม่มีคือไปธรรมดาไปงั้นๆ
อาจารย์วีรพลพยายามที่จะสอนเรื่องราวของพระเจ้าให้เขาฟัง ดูจากภายนอกคุณสังวาลยอมรับ เพราะเขาช่วยงานและกิจกรรมทุกอย่างที่โบสถ์เป็นอย่างดี แต่ภายในใจเขากลับไม่ได้คิดเช่นนั้น
ผมคิดว่า อันเดิมของผมมันดีอยู่แล้วมันฝังอยู่ในสมองในหัวในความคิดหมดแล้วครับเราจะยากที่สิ่งอื่นที่จะมาทดแทนหรือจะมาเปลี่ยนแปลงได้
วันที่ 20 ตุลาคม 2540 มีเหตุการณ์หนึ่งได้เกิดขึ้น และได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณสังวาลทันที
ตอนนั้นไปเที่ยวเหมือนเดิมไปเที่ยวแล้วก็ไปติดพันกับ เด็กเสิร์ฟคนหนึ่งที่ร้านอาหารนะครับแล้วก็ ไปจีบกันอยู่ แล้วก็มีอีก คนหนึ่งที่เขาจีบก่อนอยู่แล้วรู้สึกว่าเขาไม่พอใจครับเขาไม่พอใจ เขาเลยตามมา เลิกร้านแล้วพอเขาตามมาเขายิง2 นัดครับที่เข้าที่สีข้างผมก็รีบกระโดดออกจากรถ แล้วก็ลงไปข้างถนนกลิ้งลงข้างถนน
ลูกกระสุนฝังในทั้งสองนัด ขณะนั้นเขาเริ่มหายใจไม่สะดวก ลมหายใจก็เริ่มแผ่วลง
หายใจออกมาเป็นฟองเลยเสียงดังฟอบฟอบเลยผมคิดว่าลูกกระสุนคงจะโดนปอด คิดว่าตายแน่นอนอาการปวดเจ็บปวดมากๆนะ ผมก็นึก อย่างเดียวคือว่า ถ้าเราเป็นอะไรไปในตอนนี้ พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ แล้วอาจารย์คงอยากภาวะพะวงเรื่อง เตรียมการนมัสการกลัว งานที่ออกมาจะไม่ดี ก็เลยนึก ทำยังไงมันก็มีความคิดขึ้นมาว่าต้องขอ กับพระเจ้าที่เราเคยได้ยินมา ก็เลยขอว่าอยากไปร่วมนมัสการวันพรุ่งนี้พอนมัสการเสร็จ ก็ตายเถอะไม่ว่าไม่เป็นไร
สิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น แปลกมากที่ความเจ็บปวดเจียนตายที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ ได้หายเป็นปลิดทิ้งหลังจากคำอธิษฐาน
ตอนนั้นความเชื่อขึ้นมา 100% เลยหลังจากที่ แทบจะไม่มีเลย คือว่าเชื่อว่ามีพระเจ้าอยู่จริงๆแล้วก็คอยรับฟังเรา
พอรุ่งเช้าเขาก็ไปนมัสการพระเจ้าอย่างที่ตั้งใจไว้ เขาดีใจมากหลังจากนมัสการเสร็จเขายังมีชีวิตอยู่ ทำให้เขายิ่งเชื่อมั่นว่าพระเจ้ามีพระประสงค์ให้เขามีชีวิตอยู่ในโลกนี้
พระเจ้านี่ผมคิดว่าเป็นคนที่ให้ชีวิตใหม่ของผมเพราะว่าคืนนั้นผมคิดว่าคงตายแน่นอน คงไม่มีชีวิตอยู่แล้ว แล้วก็ ที่อยู่ทุกวันนี้คิดว่าพระเจ้าเป็นคนให้มา
ปัจจุบันคุณสังวานรับใช้พระเจ้าเป็นเจ้าหน้าที่ประจำคริสตจักรนานาชาติล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ เขาใช้ชีวิตในแต่ละวันที่เต็มไปด้วยการติดสนิทและการขอบคุณพระเจ้า เพราะไม่รู้ว่าวันสุดท้ายนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ แต่ในวันนี้เขาก็เตรียมพร้อมอยู่เสมอ และใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในการเป็นพยานถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์
นะครับอยากให้เปิดใจต้อนรับ พระเจ้านะครับ พระเจ้าจะ อวยพร จะให้ ชีวิตใหม่กับพวกเรานะครับตั้งแต่ นาทีแรกที่เปิดใจต้อนรับพระเจ้านะครับและก็ ถึงแม้ว่าวันสุดท้ายมาถึงเราก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าพระเจ้าเราจะได้ไปอยู่กับพระเจ้าแน่นอนครับ
คุณผู้ชมคะ ทั้งคุณและดิฉันได้เวลามาเท่ากันคือ 24 ชั่วโมง และเราก็ได้จัดสรรเวลาเหล่านี้เอาไว้แล้วตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้า จนกระทั่งล้มตัวลงนอนอีกครั้งหนึ่ง ช่วงเวลาตรงนี้ ทั้งคุณและดิฉันก็รู้ว่าช่วงไหนสำคัญที่สุดสำหรับเรา
หลายคนอาจจะให้น้ำหนักในการทำงาน เพื่อจะได้มาซึ่งบ้านหรือรถ แต่อย่าลืมนะครับว่าพระเจ้าได้ให้เวลามาเพื่อเป็นของขวัญ จงใช้ทุกโอกาสในการทำดีต่อคนอื่นด้วยนะครับ วิธีที่ดีที่สุดที่จะสะกดคำว่ารัก ก็คือเวลา แบ่งเวลาให้กับคนรอบข้างและคนที่คุณรักบ้างนะครับ
คนบางคนใช้เวลาให้หมดไปกับการทำงาน คุณอย่าลืมที่จะแบ่งเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ พวกเราอีกหลายๆ คนก็อาจจะใช้เวลาในการแสดงความรักและก็ปรนนิบัติคนอื่น คุณอย่าลืมที่จะรักตัวเองด้วย
ที่สำคัญให้พระเจ้าได้มีส่วนในการใช้เวลาของคุณด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เมื่อพระเจ้ามีโอกาสที่จะใช้เวลากับตัวของตัวคุณ พระเจ้าอยากให้คุณรับใช้พระองค์ เราไม่รู้ว่าวันไหนบ้างที่พระเจ้าส่งใครมาที่เขาต้องการความช่วยเหลือ คุณอาจจะเป็นจุดสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาที่ทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไป
พระเจ้ามีแผนการอันดีซ่อนอยู่ อยากให้คุณได้รู้ครับ เหมือนในพระคัมภีร์ที่ได้บอกไปว่า พระเจ้ามีเวลาให้เราสำหรับทุกอย่าง มีเวลาสำหรับการเกิด
ก็มีเวลาสำหรับการตาย
มีเวลาสำหรับเสียงหัวเราะ
มีเวลาสำหรับเสียงร้องไห้
มีเวลาที่จะเกลียด
มีเวลาที่จะรัก
มีเวลาสำหรับสงคราม
ก็ต้องมีเวลาแห่งสันติสุข คุณผู้ชมคะ และที่สำคัญที่สุด ให้เราใช้เวลาที่มีอยู่อย่างมีค่าที่สุด และอย่างมีความสุขที่สุด และทำแต่สิ่งที่ดี เราเชื่อว่าคุณทำได้ค่ะ